ที่เป็นสมบัติส่วนตัวของตระกูลณนครนะคะ
ตึก
ก็ไม่อนุญาต
ตึกขุนอินนะครับ
ให้บุคคลภายนอกเข้าไปนะคะ แต่วันนี้เราโชคดีมากเลยค่ะที่ได้เข้ามาถึงบริเวณตรงนี้แล้วก็ได้เดินชม
ก็เป็นอาคาร เจ้าเมืองเก่าของตะกั่วป่าครับ ในอำเภอตะกั่วป่า
ตัวอาคารรอบๆนะคะ
สร้างรุ่นเดียวกับโรงเรียนเต้าหมิง
เป็นคนแรกเลยค่ะ
ปัจจุบันเป็น สมบัติของตระกูลณนครนะครับ
อันนี้อย่าง renovate ก็แค่เปลี่ยนสี
หลังคาได้มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ
นี่มีซากกำแพงเก่าอยู่ตรงนี้นะครับ อาคารขุนอินนะครับอำเภอตะกั่วป่านะครับ
ใช่ปกติเราจะยืนได้แต่ด้านนอกเลยค่ะ
นี่ครับ นี่ครับกำแพง เก่า อ๋อกำแพงนี้คงเป็นกำแพงอาคาร แต่เดิมนะครับ ผมเดินวนรอบมาครับ
บ้านเขาสวย
ครับ
นี่ก็แยกกันเลยโซน
<laughs>